สวัสดีครับ พบกับช่องอุ้งซิ่งนะครับ เพจ Facebook เด็กซอยเจ็ดทีมนะครับ วันนี้มาพบกับช่างบัตรครับ ช่างผัดพามาทำงานวันนี้ ฉาบกำแพงครับ งานฉาบงานฉาบวันนี้ ฉาบเรียบ ย้อนแสงหรือเปล่าไม่รู้นี่ ลูกมือก็นายเบียร์ครับ วันนี้นายเบียร์ เป็นไงช่าง คืออยู่บ่ <laughs> ยังเพิ่งขึ้นเสร็จครับ ขึ้นรอบแรก ปั่นแล้วปั่นแล้ว ซ่อมกำแพงครับ งานซ่อมงานซ่อมนี่ ดูหน้าช่างนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมหน่อยช่าง
สวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับ สองฝั่งนะครับสองฝั่ง โอ้ย้อนแสงย้อนแสง นายเบียร์เสือปูนวะนายเบียร์ โอ้
เออเฮ็ดกับพ่อใหญ่มัน
อืม
เก่งเว้ย เฮ็ดไปเรื่อยได้มันจะเศร้าเด้อ เบิดพ่อใหญ่มีไผสอนมึงได้นี่
<laughs> พญายบ่เบิดง่ายดอก
พ่อใหญ่สอนให้ดีแล้ว
งานซ่อมครับวันนี้ กำแพงโดนรถชนครับ หนึ่งสอง โดนไปสามช่องครับ ช่องนี้ไม่โดน รถกระบะชน หมุนแอแยะ ช่างใหญ่ช่างใหญ่ ช่างใหญ่ใจสปอร์ต งานด่วนครับวันนี้งานด่วนในช่วงบ่ายมีงานต่ออีก งานกินดองอีกช่วงบ่าย ต้องไปกินของดองอีกวันนี้
วันนี้รับสองงาน
<laughs> ช่างเบียร์เสาะหล่องช่างเบียร์ ช่างเบียร์อะไรดีหมใส่เสื้อดีหมด้วย งานนี้ไม่ต้องสามเหลี่ยมครับงานนี้ สามเหลี่ยมไม่ต้องใช้ครับ เพราะช่างก็ฝีมืออยู่แล้ว ไม่เต็มก็เติมครับเติมเติม มันทำงานนี่แดดแรงครับ วันไหนนั่งกินเหล้านี่ไม่มีแดด <laughs> เดี๋ยวรอชมรอชมตอนเสร็จอีกทีนะครับ ลงฟองแล้วครับลงฟองแล้ว
แบบนี้ก็เอา
YouTube YouTube ไม่ค่อยดี เหมือนว่าเชื่ออีก ขั้นตอนการลงฟองแล้วครับ ลงฟองเสร็จก็ไม้กวาดกวาดเรียบร้อยเป็นอันเสร็จสิ้น ย้อนแสงหรือเปล่า ลูกน้องคุณหานบล็อกเนี่ยมาเอง เสียคุณหานบล็อก
นี่นาทีโฮมมากเลย
<laughs> พูน ดีหมดีหมหุ่นข้อหนึ่ง
หาวันเกี่ยวเขามัน
ขั้นตอนลง ไผ
อืม
แตกนะ
หนึ่ง
แจ็คกูหูใช่บ่นะ อยากเจอกับท่านออกพอขั้นเลยอย่าง โอ้ถ่ายยังอยู่
งานเหล็กกระเตี๋ยวงานเหล็ก
อืมนี่นี่นะ
พวกไง หัวเกือบ โอ้ โคจนโคกมันโค้งเลย
เอาเอาไฟ
อืม กระเตี้ย
โอ้ลงของกูเตี้ยผม
บอเตี้ยว่า
โอ้ท่านเลี้ยงนก
มันเกี่ยวอยู่
โอ้เปิดงาน
งานเหล็กเตี้ยวะ
การลงฟองครับลงฟอง ลงฟองแล้วมันจะเรียบครับ โฟกัส นะครับลงฟองเสร็จก็กวาดครับ ไม้กวาดกวาด
พอที่เข้าตา
กวาดทรายออกกวาดเม็ดทรายออกนะครับ มันก็จะเรียบ กวาดเสร็จก็เป็นอันเสร็จพิธี สำหรับคลิปนี้ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากติดตามช่อง เล็กๆด้วยนะครับ อุ้งซิ่ง ทางเพจก็เด็กซอยเจ็ดทีมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะครับ สวัสดีครับ